สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆหนูจะ มา ออกกำลังกายกันเลยนะ มาลุยกันเลยค่ะช่องเลขแปดนะคะ ไปดูนะคะต้องทรงตัวแบบไม่จับอะไรเลยนะ ถ้าถ้ากลัวก็ไม่เป็นไร คุณครูเขาอยู่ข้างๆคุณครูเขาคุณครูคนนี้เขา ดูแล แล้วเขาจะมี ค่ะนี้ให้ให้เด็กๆอยู่ให้ครบ แล้วเขาจะมีเดินกลับมา
อันนี้วิชาอะไรคะ
วิชาวิชาวิชาทำกิจกรรมค่ะ
อ๋อ
ทำกิจกรรมให้ดีๆนะ
อือหือ
คุณครู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วบอกผู้ชมด้วยนะคะว่ายังไงนะคะ
ว่า เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe เลขสับ
ช่อง
ที่เลขแปดนะคะ
ช่องใครคะ
ช่องเลขแปดได้เลยนะคะ
ช่องของใครคะ
ช่องของมิลาได้เลยนะคะ
แล้วเจอกัน
พรุ่งนี้วันตกมาก็จะเป็นร้องเพลงโชว์แสดง ให้เพื่อนๆฟังตลอดปีนะคะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อืม